วันนี้เป็นวันที่ 12 นะคะทุกคน จริงๆเราต้อง เปิดเทอม เป็นวันที่เราต้องไปเรียน เพราะฉะนั้น วันนี้ เรา จะไป เรียน ตื่นก่อนไหมก่อนจะไปเรียน เราต้องตื่นก่อน โดยการ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ออกกำลังกายก่อน พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยไปอาบน้ำ พอเราอาบน้ำเสร็จเรา ขอนั่งพักแป๊บ ขอรีวิวแป้งก่อนได้ปะเขาบอกว่าเป็น Blur Power Pack เบลอเบลออย่างเดียว ไม่กันแดด ไม่คุมมัน ไม่อะไรเลย ซื้อมาเพราะว่าความเป็นพีช แต่งไปเถอะค่ะวันนี้ แต่งไปเลย เปิดเทอมวันแรกเราต้องปัง ถึงแม้ว่าเราจะแต่งหน้าหนักขนาดไหน แต่ถ้าขนตาเราไม่งอน ก็คือไม่สวย ยังไงก็ไม่สวยถ้าขนตาเราไม่งอน นี่โรงเรียนเราจะเป็นโบสีม่วง แล้วมีใครแบบติดโบแบบเราบ้างคือเราจะสอดเข้าไปในยาง อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะไม่หลุด หน้ามาจริงๆไว้ไม่ได้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เปิดเทอมวันแรก <laughs> อ้าวเปิดเทอมวันแรก
펼쳐지는 singing star 너에게 들려질까?
สวย แต่งไปเต้นออก
시간이 끊어진 이 길에 서 있어.
แต่งไปเต้นไป
똑같이 바라봤는데 똑같이 헤맸는데 왜 내 맘이 다 무너져 버릴까?
แล้วก็จะมี ดุกดิกดุก ปริ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ไปเรียนกัน เป็นเด็กนักเรียนต้องกินข้าวเช้า อย่าอดข้าวเช้าเด็ดขาด กินไปเถอะ กินอะไรก็ได้ ขนมปังหรืออะไรก็ได้ แต่ต้องกิน ต้องกินก่อนเรียนนะคะ ไม่มีข้าว ไม่มีอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างว่างเปล่า เราก็ต้องทำเอง โอเค ในเมื่อเราไม่มีข้าว แม่ไม่ได้ทำอะไรให้กิน เราก็ต้องมา ทำเองนะคะ วันนี้อุตส่าห์ไปโรงเรียน ไม่มีใครทำข้าวให้กินเลย น่ารัก เฮ้ ก็คือ เสร็จแล้วอันนี้ของพี่ เดี๋ยวให้พี่กินแล้วเราก็จะกินข้าว คนเดียวไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนกันนะคะ เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเรียนกัน วันนี้คาบแรกเป็นวิชา ฟิสิกส์ ฟิสิกส์ คือทำมา2อาทิตย์แล้วแม่งยังไม่หมดสักทีอะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน เราจะมาเรียนฟิสิกส์ คาบแรก ในวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ แล้วก็ อยู่คนเดียว ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ พูดแล้วก็เศร้า คิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อนไหมคะทุกคน คิดถึงเพื่อนไหมพูดว่าคิดถึง คิดถึงดูออกว่าคิดถึงกันทุกคน ปิดเทอมใหญ่ไปครึ่งปี เราไม่ได้เตรียมใจจะมาปิดเทอมนานขนาดนี้ทุกคน วันนี้มันควรเป็นวันที่เราเปิดเทอม เราควรจะได้ไปโรงเรียน แต่มันก็เป็นช่วงโควิดอะเนาะ เราก็ต้อง หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้าน อ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นเรามา เรียนกับการเปิดเทอมวันแรกกันเถอะค่ะ ขอแนะนำอะไรก่อนได้ไหม อันนี้เป็นอะไรที่เราอยากนำเสนอทุกคนมากเลยอะ มันเป็นเครื่องพ่นไอน้ำเว้ย มันเป็นแบบน้องหมีอะเราตั้งชื่อให้มันชื่อว่าน้องดอย น้องดอย มันเหมือนกับไอเนี่ย เหมือนหมีขึ้นยานอะ หมีมันอยู่ในยานแล้วมันก็จะขึ้นเว้ย แล้วก็จะเปิดน้องดอยเวลาที่เราอ่านหนังสือเว้ย เพื่อให้เรารู้สึกใจเย็นสงบนิ่ง สดชื่นไอ้น้ำบรู พูดมากอีกแล้วอะ เมื่อไหร่จะได้อ่านหนังสือ เราไปอ่านหนังสือกันดีกว่านะคะทุกคน ทุกคนคะ ในที่สุดแล้วกันหมดเล่มแล้ว ทำแบบฝึกหัดก็หมด 183 ข้อ
ไม่ใช่แค่183ข้อเว้ยแกมันมี2บทบท2อ่ะ183ข้อบทแรกมี บทแรกมี42 183บวก42เป็น
225
ใช่หรอ183 183บวกกับ42 42เป็น5เป็น2
ใช่ 225 ข้อ 2 อาทิตย์เลยนะ เว้ย อ่าน 2 รอบ
คืออ่านทั้งหมดอะรอบนึงแล้วก็มาจดเลคเชอร์รอบนึงแล้วก็ตั้งทำแบบฝึกหัด
รวมแล้ว 2 อาทิตย์ ซึ่งที่หมดอะก็คือ <laughs> เรื่องที่ 1
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งจากกี่เรื่องจากเป็น10เรื่องเลย
เราเพิ่งเสร็จแค่เรื่องแรก แล้วก็วิชาฟิสิกส์ เรายังเหลือ
เคมีชีวะคณิตสังคมภาษาไทยภาษาอังกฤษวิชาเฉพาะแพทย์อีก
อีกเยอะเลยอะกับเวลาอีกกี่เดือนก็ไม่รู้ด้วย เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าแบบกำหนด TCAS 64 มันเท่าไหร่บ้าง ก็เปิดเทอมวันแรกก็มีเท่านี้แหละค่ะทุกคน สุขสันต์วันเปิดเทอมปี 2020 ปีการศึกษา 2563 นะคะ ขอให้ทุกคน โชคดี ส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแหละ